Gotta stop, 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 gotta gotta stop, gotta gotta stop, gotta gotta stop.
ที่สุดของความหล่อกับ BMW X หก สี่สิบ i M Sport xDrive คันนี้นะครับ เลขไมล์ก็น้อยเพียงแค่ หมื่นห้าพัน กิโล แถมรถปี สองพันยี่สิบสอง ยังมี บี เอส ไอ นะครับ ถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด เลยนะครับ เรียกได้ว่าคุ้มสุดๆเลย และที่สำคัญประหยัดไปเกือบ สอง ล้านบาท รหัส สี่สิบ i M Sport นะครับ มาจากเครื่องยนต์เบนซิน สามพัน ซีซี Twin Turbo สามร้อยสี่สิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็ระบบขับเคลื่อนแบบ xDrive หรือว่าระบบขับเคลื่อนแบบ สี่ ล้อนั่นเอง เกียร์เป็นแบบ แปด สปีดด้วยกันนะครับ เรื่องสมรรถนะเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ คันนี้เรียกได้ว่าเหมาะเจาะกับรถไซส์นี้มากๆนะครับ เป็น เอส ยู วี ทรงคูเป้ที่เรียกได้ว่าหล่อสุดๆเลยนะครับ และคันนี้มาพร้อมกับชุดแต่ง M Sport นะครับ กันชนหน้าแบบ M Sport ด้วยนะครับ กระจังหน้าตรงนี้นะครับ ตกแต่งสีพิเศษนะครับ เป็นสี High Gloss Black ดูดุดันนะครับ และที่สำคัญนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้จะมีช่องดักอากาศอยู่นะครับ เวลาเราสตาร์ทรถยนต์เนี่ยปุ๊บเนี่ย ตัวช่องนี้ก็จะเปิดแบบออโต้ด้วยเพื่อรับอากาศนั่นเองนะครับ ไฟหน้านะครับมาพร้อมกับไฟหน้าแบบ BMW Laser นะครับ มี Daytime และ Light ตัวโคมไฟให้เรียบร้อยแล้วล้อแม็กนะครับ ให้มาเต็ม ๆ เลย Double Spoke M Sport ขนาด ยี่สิบสอง นิ้วด้วยกันนะครับ พร้อมกับคาลิเปอร์แบบ หก pot นะครับ เป็นสีน้ำเงิน แล้วก็มีโลโก้ M Sport ให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ช่วงล่างเขาก็เป็นช่วงล่างแบบ Air Suspension ด้วยนะ หลังคาด้านท้ายก็จะลาดลงมาสไตล์รถคูเป้เลยนะครับ มาดูดีไซน์ด้านท้ายดีกว่าครับ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับ นี่ดีไซน์แบบยาวนะครับ ดีไซน์สวยงามมากๆ กันชนด้านล่างก็เป็นแบบ M Sport ด้วยนะครับ ปลายท่อคู่อลูมิเนียม แล้วก็ดูดีไซน์เนี่ยเขาก็ออกแนวดุดันสปอร์ตนะครับผม แล้วก็มีสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับที่เป็นอยู่บนฝากระโปรงนะครับ ตัวนี้ช่วยเพิ่มแรงกดอากาศให้มากขึ้นนั่นเอง แล้วก็เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถ ฝาท้ายเป็นระบบไฟฟ้าแน่นอนครับ แล้วก็มีระบบ Comfort Access ด้วย แหมนี่คุณดูความจุห้องสัมภาระกว้างขนาดนี้เลยนะครับ นี่ใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่เนี่ยสองสามใบได้เลยถุงกอล์ฟนี่วางได้แน่นอนนะครับ ตัวนี้ที่สำคัญนะครับช่วงล่างด้านหลังเนี่ยของเขาเนี่ยก็ยังเป็นแบบ Air Suspension ที่สามารถกดช่วงล่างลงเพื่อเรายกของหนักๆเนี่ยขึ้นรถได้อย่างง่ายดายขึ้นด้วยนะครับสำหรับท่านใดนะครับสนใจข้อมูลรถคันนี้หรือว่าคันอื่นครับเข้าเยี่ยมชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์ เอ็น เค ดอท คอม ของเราได้เลยนะครับหรือว่าสนใจ BMW X หก คันนี้นะครับหยิบมือถือขึ้นมาสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่มุมขวาด้านล่างได้เลยนะครับ ภายในนะครับเบาะนะครับ Takara Red นะครับพร้อมปรับไฟฟ้าคู่หน้าแล้วก็ฝั่ง Memory Package อยู่ฝั่งคนขับนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ M Sport นะครับมี Multi Function Paddle Shift ให้เรียบร้อยนะครับอ่าตรงนี้นั่งสบายนะครับเบาะเขาค่อนข้างนั่งสบายเลยปรับได้ แล้วก็มีปรับพวก lumbar ต่างๆด้วยนะครับ หน้าปัดฝั่งคนขับนะครับก็จะเป็น BMW Cockpit Live นั่นเองนะครับอ่าเป็น แอล ซี ดี ดูสวยงามนะครับ ตัวนี้มี Head Up Display ให้เรียบร้อยนะครับ จอกลางนะครับนี่เป็นจอทัชสกรีนด้วยรองรับ Gesture Control นะครับสามารถ หมุนนะครับอ่าเร่งเสียงเบาเสียงหรือว่าเปลี่ยนเพลงเนี่ย ตัวนี้ก็รองรับ Apple CarPlay Android Auto ให้เรียบร้อยนะครับ เครื่องเสียงเนี่ยเขาให้เครื่องเสียง Harman Kardon มาด้วยนะ โอเค มีไฟ Ambient Light สามารถปรับได้นะครับ และที่สำคัญคันนี้ก็ยังมีตัว BMW Sport Exhaust System ด้วยนะครับ เวลาเราใช้โหมดที่เป็นสปอร์ตเนี่ย เสียงท่อก็จะดังขึ้นมานะครับ นี่ดูเร้าใจมากๆนะครับ ช่องวางแก้วนะครับ ควบคุมอุณหภูมิได้ด้วยนะครับ แยกซ้ายขวาได้เลย มี Wireless Charger ให้ด้วยนะครับ นี่แล้วก็มี iDrive นะครับนะปุ่มปรับต่างๆนะครับ ช่วงล่างเนี่ยเราก็สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ จากตรง control ที่อยู่ตรงคอนโซลกลางได้เลยนะครับ มีระบบช่วยลงเขาขึ้นเขาด้วยนะครับ และที่สำคัญหัวเกียร์เขาเป็นแบบ Crystal Design ด้วยนะครับ นี่ดูสวยงามหรูหรา ด้านบนนะครับเป็นหลังคา Panorama Glass Roof ที่เป็น Sky Lounge นะครับอ่าเขาก็จะเปลี่ยนสีตามไฟ Ambient Light ที่เราตั้งไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ออปชันเนี่ยครบมากเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ ตัวระบบรักษาความปลอดภัยก็ยังมีตัว Blind Spot Assist นะครับ แล้วก็มี Adaptive Cruise Control นะครับ สามารถวิ่งตามรถคันหน้าได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับอ่าตรงกลางเป็นช่องเก็บของนะครับ มีช่องเสียบ ยู เอส บี-C ให้เรียบร้อยนะครับ ไปลองนั่งดูด้านหลังดีกว่าว่าจะนั่งสบายไหม ที่สำคัญนะครับ ประตูทั้ง สี่ บานเขาก็เป็นระบบ Soft Close ด้วยนะครับ หรือว่าประตูดูดนั่นเองนะครับ นี่ปิดเบาๆได้เลย ด้านหลังนะครับ ต้องบอกเลยว่ากว้างก็นั่งสบายมากๆ นี่headroom เหลือๆเลยนะครับ ขนาดเป็นรถสไตล์คูเป้นะครับผม เบาะก็นั่งสบายนะครับ นี่กว้างนะครับ รองรับน่องเนี่ยค่อนข้างเยอะเลย รองรับ ISOFIX สามารถใส่คาร์ซีทเด็กได้นะครับ แล้วก็สังเกตนะครับ เข็มขัดนิรภัยของเขานะครับ ทุกจุดเนี่ยจะเป็นแบบ M Seat Belt ด้วย นี่เป็นลายโลโก้ที่เป็นสีเอกลักษณ์ของตัว BMW นั่นเองนะครับอ่าอุณหภูมิแอร์ปรับแยกซ้ายขวาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็มีม่านด้านข้างด้วยนะครับ เราก็ดึงขึ้นมาเกี่ยวได้เลยนะครับนี่เป็นยังไงกันบ้างครับกับ BMW X หก สี่ ศูนย์ i M Sport คันนี้นะครับ รถปี สองพันยี่สิบสอง ยังมีwarranty ถึงเดือน แปด ปี สองพันยี่สิบเจ็ด เลขไมล์น้อยนะครับเป็นแค่ หมื่นห้าพัน กิโล ราคารถใหม่ป้ายแดง ห้าล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับ วันนี้นะครับมาเป็นมือ สอง ปุ๊บ น่าซื้อมากๆครับ ราคาเหลือเพียงแค่สามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ ประหยัดไปเกือบ สอง ล้านนะครับ แถมได้รถปีใหม่ไมล์น้อยมี บี เอส ไอ ถึง สองพันยี่สิบเจ็ด ด้วยนะครับ รุ่นนี้ต้องบอกเลยครับ เข้ามาไม่ได้บ่อยนะครับ มาที่ เบนซ์ เค ของเรานะครับ ที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยครับ